สวัสดีครับ ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้มีข่าวดีมาบอก หลังจากที่พลเมืองดีได้แจ้งผ่านศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันนครราชสีมา ว่าพบเห็นฝาท่อระบายน้ำบนทางเท้าชำรุดเป็นรูขนาดใหญ่ ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วครับ
ทันทีที่ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันนครราชสีมาได้รับแจ้งจากพลเมืองดีพบเห็นฝาท่อระบายน้ำบนทางเท้าบริเวณใกล้กับสถาบันการเรียนรู้เด็ก Kids Academy ถนนมุกมนตรี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง ชำรุดเป็นรูขนาดใหญ่ใช้ไม้ปิดชั่วคราวเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อเด็กๆและผู้ที่เดินสัญจรไปมา ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันนครราชสีมาจึงรีบประสานงานไปที่เทศบาลเมือง เมืองนครราชสีมาเพื่อดำเนินการแก้ไข ล่าสุดเพียงแค่ สาม วัน ได้รับการประสานงานจากเทศบาลเมืองนครราชสีมาว่าดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อย ร่วมด้วยช่วยกันจึงขอขอบคุณเทศบาลเมืองนครราชสีมาที่เป็นห่วงพี่น้องประชาชนรีบเข้าไปดำเนินการแก้ไขทำให้น้องๆหนูๆและประชาชนที่เดินผ่านไปมาใช้ทางเท้าได้อย่างปลอดภัย
อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดต่อร่วมด้วยช่วยกันของเรา ที่สายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด หรือถ้าอยากติดตามข่าวสารร่วมด้วยช่วยกัน ก็ได้ที่ Facebook ร่วมด้วยช่วยกัน Twitter ร่วมด้วยช่วยกัน ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ดอท คอม และแอปพลิเคชัน M-Rescue ร่วมด้วยช่วยกัน ดาวน์โหลดได้บนสมาร์ทโฟนทุกระบบครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ